วันนี้ที่ตลาดจริงใจมาร์เก็ตอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมคณะเข้าเยี่ยมชมผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนและประชาชนเพื่อรับฟังแนวคิดการยกระดับเกษตรกรไทยโดยการลงพื้นที่ครั้งนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะได้เยี่ยมชมบูธและกิจกรรมต่างๆที่ตลาดจริงใจจัดขึ้นพร้อมทั้งถ่ายรูปร่วมกับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่มาให้การต้อนรับสำหรับตลาดจริงใจเป็นหนึ่งในโครงการของเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปมีความต้องการที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้มีความมั่นคงมากขึ้นลดความเหลื่อมล้ำจึงได้มีการส่งเสริมเกษตรกรตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเครือเซ็นทรัลกรุ๊ปจัดทำโครงการโดยส่งเสริมการปลูกผักอินทรีย์เพื่อความปลอดภัยของเกษตรกรและผู้บริโภคส่งเสริมการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ตลอดจนกระบวนการผลิตที่ต้องใส่ใจเรื่องของโลกร้อนมากขึ้นซึ่งบรรจุภัณฑ์ส่วนใหญ่จะย่อยสลายได้ง่ายและเป็นการส่งเสริมช่องทางการตลาดผ่านการจัดตั้งตลาดจริงใจเปิดโอกาสให้เกษตรกรนำสินค้าออร์แกนิกมาวางขายโดยคิดค่าใช้จ่ายในราคาถูกปัจจุบันตลาดจริงใจมีมากกว่า สามสิบสอง สาขาทั่วประเทศมีเกษตรกรเข้าร่วม หนึ่งหมื่นสองพัน ครัวเรือนทั่วประเทศคมสันคำวงทีมข่าวสวทเชียงใหม่รายงาน